แสงตะวันสีทอง สาดส่องผ่านหน้าต่างบานใหญ่ของโรงพยาบาลเก่าแก่ในเยอรมนี ปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม กลิ่นยาฆ่าเชื้อและน้ำซุปไก่ลอยคลุ้งในอากาศ หญิงสาวในชุดพยาบาลสีขาวสะอาด เดินตรวจตราคนไข้ด้วยรอยยิ้มอ่อนโยน ดวงตาสีฟ้าของเธอดูเป็นมิตรและอบอุ่น ราวกับแสงเทียนในคืนมืดมิด ไม่มีใครรู้เลยว่า ภายใต้รอยยิ้มนั้น ซ่อนความมืดมิดอันน่าสะพรึงกลัวไว้ เธอชื่ออักเนส พยาบาลผู้เสียสละและทุ่มเท แต่เบื้องหลังความดีงามนั้น อักเนสกลับซ่อนความลับดำมืดไว้ เธอเชื่อว่าตัวเองกำลังช่วยคนไข้ให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ด้วยการปลดปล่อย พวกเขาให้เป็นอิสระจากความเจ็บปวด อักเนสเริ่มลงมือกับคนไข้ที่อาการหนัก ใกล้ตาย ด้วยการให้ยาเกินขนาด หรือวิธีที่โหดร้ายกว่านั้น ข่าวลือเริ่มแพร่สะพัดในหมู่คนไข้และพยาบาล บางก็ว่าเห็นเงาดำลึกลับ เดินวนเวียนรอบเตียงคนไข้ บางก็ว่าได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในยามวิกาล แต่ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก เพราะกลัวจะถูกตราหน้าว่าเป็นคนเสียสติ จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายคนหนึ่งสังเกตเห็นว่าพยาบาลคนสวย แอบฉีดยาบางอย่างให้คุณยายที่นอนป่วยอยู่ และหลังจากนั้นไม่นาน คุณยายก็จากไปอย่างสงบ เด็กชายเล่าเรื่องนี้ให้พ่อฟัง พ่อของเด็กชายซึ่งเป็นตำรวจจึงเริ่มสืบสวนอย่างลับๆ ความจริงอันน่าตกตะลึงค่อยๆปรากฏ อักเนสสังหารคนไข้ไปแล้วหลายสิบคน ด้วยความเชื่อผิดๆว่าเป็นการช่วยเหลือ เมื่อความจริงถูกเปิดเผย อักเนสถูกจับกุมและนำตัวขึ้นศาล เธอไม่รู้สึกผิด กลับยิ้มเยาะ และบอกว่าเธอเพียงแค่ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วเท่านั้น อักเนสถูกตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ จบชีวิตของนางพยาบาลปีศาจแห่งเยอรมนี โศกนาฏกรรมที่เกิดจากความเมตตาที่บิดเบี้ยว และจิตใจที่มืดมิด